ก็วาสนาผู้ใด เนาะที่ฉัน
โอ้ยทำอะไรกัน
แล้วเราจะเอาอะไรมัดข้างนี้ล่ะทีนี้
อ้าว มียางเส้นเดียว เอาเป็นไรอ่ะ
ก็เพราะมาข้างเดียวก็เก๋ดีออก
ใช่ไหมข้างเดียว
พี่จุ๋ม
จ้าอ๋อรวบ
จบ
อ่ะ
ยาวไม่พอคุณนะ เอานั้นออกก่อน คอนซีลเลอร์นี้หนูใช้มานานมากเอาไหมหนูปักตะกร้าให้อีก
ไหนมา จับไว้จับไว้ข้างนี้ แกะไปแกะมายางหนังยางขาด
คอนซีลเลอร์หนูรักมาก ถึงจริงๆยางจะใกล้ขาดละ เหนื่อยล้าเต็มที เอ๊ะเพลงมาจากไหนวะ ผิดทุกตรง อันนี้ เพื่อใครเอาอะปักให้3 วิ
ถือไว้ถือไว้ ผมน้องโมเดลเขาไม่เคยตัดใช่ไหมเวลาถักมันเลยไม่มีรูปผม เพราะมันยาวเท่ากันหมดเลย
เดี๋ยว
รวมแล้วเนี่ย
ไม่เป็นไรอ่ะ รัดไป
มาค่ะ เดี๋ยวมัดให้รวมๆจะได้ไม่แน่นไป
ยังค่ะยังไม่ปั่นค่ะ ระบบปั่นยังไม่เปิด
แน่นไปปะเนี่ย
ไม่แน่นไป
มันหลวมแล้วเนี่ยคุณผมมันหลุดแล้ว
ไม่เป็นไร หมายถึง
ที่ถักไม่เป็นไรเนาะ
เปียไม่เป็นไรเปียไม่เป็นไร ไม่เป็นไร กิฟสวยมากถูกต้องถูกตรง แล้วเราเองก็ติดประมาณตรงนี้หนึ่งตัวแล้วก็ไปข้างหลัง
แล้วมัน อันนี้นะมันห้อยอย่างเนี้ยอันเนี้ยเพราะมันสั้น
ทำไมอ่ะหมายถึงนี่ไงเดี๋ยวเราติดกิฟไง
มันกระโดด อ๋อเราติดกิ๊บไว้ใช่ไหม
ตรงไหนมันไม่สวย
มาติดให้มา ติดให้ถ้าจะติดนี่ตรงนี้เลย
เราจะติดกี่ตัว
ตัวอันนี้ตัวหนึ่งตรงกลางในตัวหนึ่ง
แล้วก็ข้างในสองตัวท้องข้างแล้วกัน สีอะไร ชมพู
สีออก
เอาสีอะไรติดเมื่อกี้เอาสีอะไรไปติดอ่ะ
สีชมพูชมพู เข้มๆนะ
เปลี่ยนได้ไหมเอาไปตรงนี้ได้ปะ
ไหนได้อ่ะ
แล้วก็ชมพูเข้มติดสองฝั่ง อ๋ออุ้ยคุณไม่พอใจอะไรคุณที่หนังหัวฉันน่ะ
เอาเหรอ เหมือนกิ๊บมันจะไม่ถึงนะทำไมมันถึง ได้เลยอย่างเงี้ย
ติดตรงนี้ไหม หวานอยู่
ได้
สินค้าหมด หมดก็หมดแล้วแม่ มีแค่นั้นแหละ ของมีอย่างละนิด <laughs> จิตแจ่มใส ไม่ค่อยได้ขายไงไม่มีเวลาเลย อย่างนี้หรอ คุณแม่ คุณแม่อยากเข้าทีมเข้าได้แม่แป๊บนึงขอทำผม แม่อุตส่าห์กดทีมให้หนูก็ดีใจแต่ก็แบบแป๊บนึงแม่มองไม่เห็นนะแม่ <laughs> พี่พีไปไหนอะคะพี่พีไม่สนใจคนที่เขารักพี่พีเลยอะ
รักรักทุกคนครับ
เมื่อกี้แกมาทักทายทุกคนอยู่นะคะ ได้ไหม
ดูเขาทำ ดู
ได้ไหม
ดูเธอทำ ทำไมถึงทำกับฉันได้ ออกไปอีกไหมพอแล้วมันเยอะแล้วว่าพี่จุ๋มเหลือเนี้ยลงไปหน่อยนึง
ใช่ ตรงนี้เหรอ
คือพังอีกละ ลงตามอีกหน่อยตรงนี้
มาเสียบเนี่ย มาถอนให้
พี่พี
ไหนข้างนั้นมันอยู่ตรงไหน
นี่
กึ่งกลาง
ได้ไหม
โอเค